สวัสดีครับชาว Live@G ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพามาพูดคุยกับนักดนตรี ที่เป็นแรงบันดาลใจของใครหลายๆคนถ้าพูดถึงนักดนตรีที่เป็นมือกลองร็อก คนนี้เป็นนักดนตรีมือกลองร็อกที่เป็นแถวหน้าของบ้านเราเลยครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยเขาเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทำงานอุปกรณ์ที่เขาใช้ คุณใหญ่กิติศักดิ์โคตรคำครับ ต้องถามย้อนกลับไปนิดนึงตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า
ได้ครับ
แรกเลยตอนที่เป็นเด็กๆที่เริ่มหัดเล่นดนตรีเนี่ย
อืม
ทำไมถึงเลือกเล่นกลองทั้งที่คนอื่นเขาก็อยากเล่นกีตาร์อยากเล่นเบสอยากเป็นนักร้องทำไมถึงเลือกที่จะตีกลองทั้งที่มันนั่งอยู่ข้างหลังเลย
ครับครับ ก็ต้องย้อนกลับไปตอนเด็กเล็กๆนะครับประมาณ อนุบาลประถมหนึ่งประถมสองอะไรเงี้ยคือคุณพ่อผมเนี่ยเขาชอบฟังเพลง
ครับ
แล้วก็จะชอบฟังพวกแผ่นเสียงหรืออะไรเงี้ยนะครับเพลงใหม่ๆก็จะฟัง
เป็นยุคไหน เพลง เก่ามากไหมครับ
ยุคดิสโก้นะ
โอ้
ก็คือผมยังไม่เคยตีกลองนะก็คือพอม.1
ครับ
เนี่ย สมัยนี้มีวงที่แกรมมี่เนี่ยออกมาชื่อวงนกแลเป็นวงเด็กนะครับวง เป็นคนเชียงใหม่คือดังจนนั้นดังแล้วก็ ผมก็มีโอกาสได้ไปดูคอนเสิร์ตครับผมคนจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
นะครับก็เขาไปแสดงที่จังหวัดผม ก็ซื้อบัตรไปดู เขาแสดงตอนกลางวันนะ ผมก็ ไปนั่งแล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่าอะไรทึ่งอ่ะ ผมว่าเขาเป็นเด็กก็น่าจะรุ่นพี่ผมสักปีสองปีแต่ตัวเด็ก
ทึ่งทั้งแบนด์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือ รู้สึกว่า เขาก็เป็นเด็กเหมือนเราอะไรเงี้ยเขายังตีเขายังเล่นได้อะไรเงี้ยนะ
อืม
หลังจากที่ดูคอนเสิร์ตวันนั้นเสร็จครับผมก็กลับมาบ้านแล้วก็ ถึงมาเริ่ม เอากระป๋อง เอาหมอนอะไรเงี้ย
อืม
มานั่งทุบมานั่งตีเอาพู่กันมาตีอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่า เราจะ feel อยู่แล้วว่า ไอเสียงที่เราได้ยินเนี่ยตึกตะตึกตึกตะตึกก็คือเราจะรู้ว่ามัน
อืมอืมอืม
เสียงนี้มันน่าจะเป็นมือซ้ายแล้วก็ไปดูเขาไงตอนที่ไปดูคอนเสิร์ตนะ ก็เลยกลับมาเล่นกลองประมาณม.1 ครับ พ่อเขาก็เห็นครับว่า เขาคงคิดว่า มันชอบแบบนี้หากิจกรรมอะไรให้มันหน่อยอะไรอย่างนี้
อืม
เขาก็เลยไปร้านเครื่องดนตรีเดาว่าไปซื้อกลองให้
ใช่
ไม่ใช่
อ๋อทำไมอ่ะ
<laughs> เขาก็ไปแบบประมาณว่า เขาไปลองจับไปลอง เคาะไปลองอะไรดูอย่างนี้นะว่ามันมีหลักการยังไงเขาก็หากระป๋องสีครับกระป๋องสีกระป๋องนมอะไรมารวมเป็นชุด
อืม
เจาะ แล้วก็
ทำเอง
เอาซื้อแผ่นพลาสติกมาเอาใช้หนังยางในมอ
อืมอืมอืม
ไซค์จักรยานเนี่ยขึง แล้วก็บอกว่าเนี่ยพ่อทำให้โอ้โหเราก็ยิ่งแบบรู้สึกแบบ อะไรเขาเรียกว่าอะไรต่อเนื่องเลยไง
อืม
จากการที่เล่นอย่างนี้กลายมันต้องแกะเพลงแล้วหลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งพอผมตีกลองนี่คล่องแล้วก็
อืม
เพื่อนในห้องเนี่ยเขาทำวงอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
มือกลองเขาออก เขาก็ไม่เคยรู้ว่าผมเนี่ย คือผมไม่เคยตีของจริงนะ
อืม
ผมก็แบบ เฮ้ยเราขอลองได้ไหมอะไรเขาก็ให้เพลงมาฮะ4 เพลงผมยังจำได้เลยนะตอนนี้
สี่เพลงเพลงอะไร
ให้มันแกะเพลงนี้มาอะไรเงี้ย ก็เพลงอู๊ดกับแอดเพลงรักวันปอนของไมโครใช่ครับ
ไมโครอ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็เพลง Girl You Are My Love
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ไปจับกลองจริงๆ
โอ้โห ตีครั้งแรกโอ้ ชุดใหญ่จังเว้ยอะไรเงี้ย
<laughs> ได้เลยไหม
ก็ได้เลยนะก็คือหลักการเดียวกันไงแล้วก็นั่งตีตีตีเพื่อนบอกไหนไหน
อืม
ลองเนี่ยมันต้องนับขึ้นนะเว้ยยังไงว่าอะไรเงี้ย
อืมก็คือเรียนรู้จากตรงนั้นมา
เพื่อนผม ใช่ใช่ใช่ ก็ซ้อม4 เพลงนั้นเสร็จเพื่อนก็บอกเฮ้ยไม่น่าเชื่อเจ๋งว่าได้อะไรเงี้ย
ฮะ
นั่นฮะก็เป็นจุดเริ่มที่ว่าผมก็เลยต้อง ต่อเนื่องมา
มีแรงบันดาลใจเป็นมือกลอง คนไทยหรือฝรั่งอะไรสักคนไหมครับ
พี่เป้าคาราบาว
อืม
พี่เป้าก็แล้วก็มี ตอนนั้นก็มีพี่เอกมัน นะฮะตอนนั้นก็มีพี่ป้อมออกมามีเอกมันมี
อืม
ตอนนั้นมีวงคาราวานพี่อุ๊ดยานาวานี่คือ
อ๋อ
คนนี้เจ๋งมาก
ระดับตำนานทั้งนั้น
ครับ
ถามถึงเรื่องการซ้อมนิดหนึ่งครับว่าสมมติเป็นน้องๆมือกลองที่ดูอยู่เนี่ย
อืม
คุณใหญ่ซ้อมยังไงบ้างซ้อมมีอะไรบ้างซ้อม
อืม
มือซ้อมเท้าซ้อมเนี่ยมีเทคนิคในเรื่องของการซ้อมที่จะแนะนำน้องๆยังไงบ้าง
ครับ คือ ต้องบอกว่าหลายคนที่ติดตามงานของผมแล้วว่า วิธีการเล่นของผมเนี่ยคงจะรู้ว่าจริงๆผมไม่ได้มี ไม่ใช่มือกลองที่เน้นในเรื่องของ เทคนิค
แสดงว่าเน้นการซ้อมกับวงมากกว่า
เป็น ก็คือผมจะซ้อม เรื่องของ groove นะฮะเยอะ
อืม
ก็คือแปลว่าผมจะฟังเพลง ก่อนจะซ้อมเนี่ย
อืม
สมมติว่าวันนี้ผมฟังเพลง อะไรของ Maroon 5นะฮะสมมตินะฮะ
อืมครับ
มันมี groove ที่น่าสนใจแล้วก็ฟังก็แกะนิดนึง
อืม
ผมก็จะเอา groove นี่มานั่งซ้อมแล้วก็ลอง คือ
อืม
พยายาม ทำงานกับเรื่องของ pattern เรื่องของ groove เนี่ย
อืม
มากกว่าการที่จะมาซ้อมพวก stroke ที่เร็วมากแล้วก็
เอาไปใช้ไม่ได้อีกเหมือนกันอืม
อะไรยังใช่ฮะใช่ฮะถูก
หลังจากนั้นมาเริ่มมาทำเข้าสู่วงการเนี่ยเข้ามายังไงครับ
รับชมช่อง Gmmmusic ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม GMMZ ช่อง 33 จานดาวเทียมระบบ C band จาน Big 4ช่อง 49 จานไดนาแซช่อง 54 PSI ช่อง 171 แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง 76 และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ